สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูครับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอผลการ test คอมประกอบนะครับเซต Intel Core i ห้า แปดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ สภาพสินค้านะครับ
ก็คือดอกเบี้ยข้างหน้าเส้นใหญ่ใช่ไหมล่ะ
นี่เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ ปรับได้
เจ็ดวิ่งยังไม่ขึ้นข้างหน้าเลยมันขึ้นอยู่ข้างล่าง ห้าสิบบาท
นะครับ บางคลิปนะครับ นะครับพัดลมก็เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ มาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู จะเป็น Core i ห้า แปดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นหก Core หก Thread นะครับ เป็นบอร์ดจะเป็น เอช สามหนึ่งศูนย์ เอ็ม Pro วี ดี นะครับ แรมจะเป็นแรม ดี ดี อาร์ สี่ แปด กิกะไบต์ นะครับ สล็อตแรมของเมนบอร์ดจะมีสองสล็อตนะครับ นี่นะครับ การ์ดจอที่ลูกค้าใช้จะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ที ไอ นะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เอ้ย Power Supply จะเป็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ส่วนหน่วยเก็บความจำจะเป็น เอส เอส ดี นะครับ ความจำจะอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ